สวัสดีทุกๆคนอ่าเออเราก็สวัสดีเราต้องสวัสดีกับกล้องสวัสดีทุกๆคนด้วยนะฮะเดี๋ยวกันนะวันนี้เราอยู่กับไอแทนกันอีกแล้วกับการตัด
สวัสดีครับ
<laughs> กับการที่มันมาอวดของที่บ้านนะถ้าพูดจริงๆก็เป็นอย่างนั้นแหละแต่นั่นแหละคนเราเนี่ยนะหาหาคอนเทนต์ไปเรื่อยๆอยู่แล้ววันนี้เราอยู่กับถ้าทุกคนเห็นจากอีกกล้องหนึ่งก็คือนี่ MacBook Air M โฟร์ ที่ไอแทนไปซื้อมาแน่นอนฉันเป็นสาวก Windows ฉันคงจะไม่ ห <laughs> ลุดออกไปจาก Mac แต่ที่มันยกคอมมาหาที่บ้านเนี่ยเพราะว่าเพราะว่าฉันก็เคยใช้ฉันเคยใช้ MacBook รุ่นรุ่นสุดท้ายก่อนที่มันจะเข้า เอ็ม วัน น่ะรุ่นที่มันเป็น Intel ตัวสุดท้ายอ่ะก็เลยพอจะมีความรู้ในเรื่องการใช้งานเลยไม่มากก็น้อยแต่ไม่รู้ว่ามันแบบเปลี่ยนไปมากน้อยขนาดไหนแล้วอันเนี้ยเพิ่งจะได้มาเมื่อวานเลยใช่ไหม
เมื่อวานเมื่อวาน
เป็นไง
ก็คือตั้งใจจะมา unbox กับคุณทันเลยวันนี้เพราะว่าหนึ่งนะแทนเนี่ยเป็นคนที่เคยใช้ยุคของคอมมาก่อนแต่เราห่างมานานมากคอมที่บ้านนี่เก่าสุดๆด้วยความที่ว่าเอ้ย MacBook Air สีใหม่ Sky Blue เราชอบอันดับแรกก็ชอบสีและสองคือแทนเลือกตัวที่เป็นหน้าจอ สิบสาม นิ้วมาก่อนขนาดอ่ามีผลต่อการตัดสินใจแล้วก็อย่างที่สามเลยเรื่องของโปรโมชั่นพอดีว่าถ้าคนที่รู้จักแทนจริงแทนก็จะอยู่ในช่วงของการเรียนปริญญาโทด้วยมันก็จะมีสิทธิ์ของนักศึกษาที่เรียกว่า back to school เข้ามานะครับทำให้เราตัดสินใจโอเคถึงเวลาและได้เวลาจัด
อืม
MacBook สักทีนะครับผมขอลองมาดูเชิงของสาวก Apple กันสักหน่อย
มางั้นคราวนี้เราก็จะมา unboxing กันมาเปิดเปิดซีนเลยเดี๋ยวจะว่าไปเดี๋ยวขอสลับที่นิดนึงเอาเลย
นี่เลย โอเคครับ
แล้วก็เปิดด้วย
มาเดี๋ยวอันนี้คือ ได้มาเมื่อวานจริงไม่มีการเปิดไม่มีการแกะไม่มีอะไรทั้งนั้นเพราะงั้นกริปนะครับผมกริปอ่ะทีนี้ฟึบเราจะมาดูซีนด้านหลังกันนี่ไม่ได้แกะนะครับผมสองจุดนะครับนี่สองจุดตรงนี้อ่าคือ
อ๋ออันนี้เอาไว้บอกนี่เหรอเนี่ย
โอเคไม่รู้ว่าทำถูกป่ะนะแต่ว่าบอกว่าน่าจะน่าจะ
ไม่เป็นไรตราบใดที่ทุกอย่างมันอยู่ในเฟรมมันก็โอเค
โอเค อ่ะฟึบ
คือด้วยความที่ MacBook Air M โฟร์ ตัวนี้เนี่ยมันเป็น Core M โฟร์ ก็มาพูดถึงตัว ซี พี ยู กันซะหน่อยแต่เดี๋ยวนี้มันพูด ซี พี ยู ก็พูดได้ยากแล้วเนาะเพราะว่าการที่มันเป็นขึ้นซีรีส์รุ่นเป็น M ขึ้นมามันแยกระหว่าง จี พี ยู กับ ซี พี ยู ไม่ค่อยออกมันเป็นชิปตัวเดียวกันหมดเลยตัว เอ็ม โฟร์ เนี่ยประกอบไปด้วย ซี พี ยู สิบ Core ที่เป็น หก พี Core หก อี Core กับ จี พี ยู อีก สิบ Core คือถ้าถ้าพูดเทียบกับตัว Intel หรือ เอ เอ็ม ดี อะไรพวกนี้มันอาจจะมันอาจจะดูน้อยกว่าชาวบ้านแต่ว่าอย่าได้ดูถูกประสิทธิภาพของ ของการ์ดของ ซี พี ยู ของ MacBook อ่ะเพราะว่ามันแบบเขา optimize มาเสถียรคือตัว โอ เอส ของเขาอ่ะออกแบบมาให้กับฮาร์ดแวร์ที่ไม่จำเป็นต้องมียี่ห้ออื่นเลยอ่ะมันเหมือนแบบทำไมเครื่อง PlayStation ถึงได้เล่นเกมดีกว่าทำไมเครื่อง Xbox Console อะไรพวกนี้มันถึงได้เล่นเกมดีกว่า พี ซี เพราะว่ามัน optimize ให้กับฮาร์ดแวร์ที่น้อยประเภทกว่าเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าตัวเลขของสเปคมันจะดูน้อยแต่ว่ามันก็ให้ประสิทธิภาพได้ดีในกล่องมีอะไรบ้าง
อ่าเดี๋ยวมาดูในกล่องนะที่แทนเปิดเมื่อกี้ก็ unbox ออกมาแล้วในส่วนของตัวเครื่องนะครับผมแล้วเราก็จะมาดูว่าโอเคเขาให้อะไรมาบ้างเนาะอ่ะน่าจะการ์ดนะครับผม Design by Apple in California นะครับผมอันนี้เป็นสี Sky Blue เนาะคือเราเห็นแว็บแรกเรารู้สึกว่าเราชอบเลยคือมันมีมากกว่านั้นก็คือแบบว่าสี Sky Blue สีดำสีเงินสีอะไรอย่างงี้เราไม่ได้รู้ชื่อศัพท์ของ Apple มากเนาะแล้วก็มีพวกอันนี้น่าจะเป็นใบพวกใบรับรองของเห็นกสทชอยู่โอเค
อืม อืม
หยิบไม่ออก <laughs> ฟึบอ่าคู่มือต่างๆเนี่ยแล้วมันก็จะแน่นแน่นปากเลยก็เลยไม่รู้ว่าเอ้ยเราจะดึงออกมาจะขาดไหม
อืม อ๋อ
ใช่ไหมแล้วความรู้สึกว่าเออแต่มันเป็นอ่านี่ไงมาละ
อุ๊ยเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ
ไม่เป็นไรเอาเลยลุยเลยลุยเลยลุย
กูทำของเพื่อนพังฮาเนี่ยฮาเติมเลยนะ
โอเค
อันนี้ในนี้มันน่าจะเป็นอ๋อก็เป็นแผ่นที่ทำให้มาแข็งๆเท่านั้นแหละ
อ๋อโอเคครับไม่แน่ใจอ่านี่ก็เป็นเกี่ยวกับพวกกสทชเนาะแล้วก็ฟึบ
อืมประมาณนั้น
อ่ามาดูกันต่อ
มีอะไร
อ่ะจึ๊บตัวที่ชาร์จนะครับผมอ่าสายแบบนี้เขาเรียกว่าสายอะไรครับคุณทัน
ฮะ
พอพอทราบไหมครับนี่หัวอย่างนี้อ่า
แล้วตอบว่าถ้าตอบว่าสายชาร์จนี่ตลกเลยใช่ไหม
เออเป็นสายชาร์จเนาะแต่ก็
ไม่หรอกแต่ <laughs> มันเป็นหัวแปลกๆด้วย
อืม
อืม
คือมันเป็นหัวแบบว่าเหมือนถ้าเคยเห็น Mac รู้สึกว่าตัวนี้จะแตกต่างหน่อยเนาะ
ใช่เพราะว่ามัน Mac อะมันจะมีหลายหลายรุ่นใช่ไหมแบบรุ่นเก่าจะเป็นแบบหัว Type C ถ้าตอนรุ่นที่ฉันใช้เป็นแบบหัว
อ่า
Type C ที่เป็นตัวชาร์จตัวอะไรด้วยแต่พอมันชาร์จไปพร้อม Type C ปุ๊บถ้าเราไม่ใช้
อืม
dongle อะมันก็เลยทำให้ Type C อะแบบ Type C ในเครื่องมันจะไม่พอใช้แต่พอมันเป็นสายชาร์จแบบเนี้ยส่วนหนึ่งที่มันดีก็คือมันทำให้เรามี Type C ใช้มากขึ้นและอีกส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นแบบแม่เหล็กอันนี้ก็คือแค่แปะแปะเข้าไปปั๊บ
อืม อืม
เวลาเครื่องหล่นหรือว่าหัวชาร์จหล่นอะไรพวกเนี้ยมันจะไม่ถอนเครื่องพัง
อืม อ่านี่
เคยมีคนเจอแบบนี้เยอะเหมือนกัน
คือเราสามารถดูจากในกล่องได้นะครับผมเขาจะมีเขียนสเปคอยู่ตรงนี้ก็คือว่า
อืม
สิ่งที่ให้มาด้วยก็คือเป็น MacBook Air รุ่นตัว สิบสาม นิ้วนะครับผมมีอะแดปเตอร์แปลงไฟ
ตัวเนี้ย
ยู เอส บี ซี นะครับผมแล้วก็สาย
อืม
ยู เอส บี ซี เป็นแบบ MagSafe ทรี น่าจะเป็นตัวนี้ MagSafe ทรี น่าจะอันนี้
อืม
อ่านี่คือสิ่งที่เขาให้มาส่วนของแทนซื้อรุ่นเรียกว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นแล้วกันเราลองมาหัดใช้นะครับผมก็ตัวนี้ก็เป็นชิป เอ็ม โฟร์ แล้วหน่วยความจำ สิบหก กิกแล้วก็พื้นที่จัดเก็บข้อมูลอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกครับผม
ก็ถือว่า size mini แบบพื้นที่จัดเก็บแบบจำกัดจำเขียนนิดหนึ่ง่
อืม คือ ใช คือแทนอะมองว่าแทนอะซื้อมาใช้อะราคาประมาณ สามหมื่น กว่าบาทเนี่ยใช้สามปีได้นี่ถือว่าแทนสอบผ่านละเพราะว่าแทนเดาว่าเอ้ยตกปีละหมื่นกว่าบาทหรือไม่ถึงด้วยซ้ำแล้วถ้ามันใช้ได้มันตอบโจทย์ในเรื่องของงานเราเรื่องของสิ่งที่เราอยากจะเอามาใช้งานเอ้ยผมว่าราคานี้สามปีเปลี่ยนหรือว่าอาจจะใช้ต่อยาวกว่านั้นมันก็ทำได้ก็เลยตั้งเป้าไว้ที่ทดลองใช้ในระยะเวลาสามปีกับเจ้าตัวเนี้ยผมก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะ
อืม อืม
buy it ละกันครับผม
ในเมื่อพูดถึงความคุ้มค่าก็จะต้องจะต้องมาบอกคุยกันเรื่องนี้สักนิดนึงเนาะว่าโดนไปเท่าไหร่
เอ่ ด้วยโปรโมชั่นของ Back to School ละกันตัวนี้ราคาจริงๆแล้วจะอยู่ที่ราวๆ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผมแต่ถ้ามีโปรโมชั่นของ Back to School ก็จะลดลงมาอีกประมาณ สามพัน กว่าบาทจะอยู่ราวๆประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันถ้าถ้าจำไม่ผิด
สามหมื่นหนึ่ง
สามหมื่นหนึ่งพันเนาะแล้วก็เบ็ดเสร็จแล้วก็มีโปรโมชั่น
อืม
Back to School แล้วก็ซื้อ Apple Care อีกนะครับผมแล้วก็ของแทนเนี่ยด้วยความว่า Back to School มันไม่ได้ลดราคาอย่างเดียวเขาจะมีของแถมให้ด้วยนะครับผมก็จะมีเป็นพวกหูฟังอ่า
อืม
AirPods แล้วก็ AirPods Pro อ่าแทนเลือกเป็น AirPods Pro มานะครับผมซึ่ง AirPods Pro ตัวเนี้ยที่แทนได้มาแทนก็จะเป็น AirPods Pro สอง แล้วนะครับผม
อืม
ตัวนี้ถ้าเราซื้อพร้อมกับ MacBook Air ก็จะสามารถเพิ่มราคาอีกนิดหน่อยเพิ่มส่วนต่างอีกนิดหน่อยเพื่อที่เราจะได้ AirPods อ่าก็ถือว่าเราเคยมี AirPods อยู่แล้วแต่เรายังไม่เคยใช้ AirPods Pro เราก็เลยเลือกเป็น AirPods Pro มาลองใช้กันในครั้งนี้นะครับผมแล้วก็เบ็ดเสร็จราวๆอยู่ที่
อืม
สี่หมื่นเจ็ดร้อย บาท
ก็คือไอ้นี่สามไม่น่าอีกหนึ่ง
ถูกอ่าอันนี้จึ๊บอ่าถูกต้องแล้วก็
เนาะ
Apple Care อีกคือ
อ๋อ Apple Care ด้วย
ทุกคนเนี่ยจะแนะนำแทนหมดเลยนะว่าต้องซื้อ Apple Care แนะนำเลยแบบว่าซื้อเถอะ เพราะว่าถ้าเคยศึกษานะเพื่อนๆอาจจะรู้อยู่แล้วว่าไอตัว MacBook เนี่ยค่าซ่อมก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ Apple Care ก็ถือว่าตอบโจทย์คนใช้งานลุยๆแบบเราเราก็กันไว้ก่อนเพราะว่าเวลาแทนมันไปไหนหรือว่าทุกอย่างเนี่ยในชีวิตแทนเนี่ยแทนทำประกันนะครับผมไม่ประมาทนะครับผมก็แจ็คเก็ตก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่เลือกทำประกันด้วยนะครับผมก็เป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่เมื่อวาน
อืม อืม อืม
อ่าจนมาเป็นการรีวิว unbox ในวันนี้
ก็ ทำประกันไปก็ดีแต่ไม่ไม่ได้ใช้ประกันจะดีกว่า
<laughs> ครับผม มาเรามาลอง
<laughs> มา
ดูภายในกันดีกว่านะครับอันนี้เป็นการ
มานี่เรา
เปิดฝา <laughs> เปิดเครื่องครั้งแรกเลยนะครับผม
เราเอากล้องนี้มาใช้สักหน่อยละกันจะได้ไปตามนี้เลย
อ่า ให้เพื่อนๆช่วยกันดูนะครับผมนี่สวยมากคือโอ้โหถือแล้วดู
อ่า
taste ดีน่าประทับใจนะครับผม
<laughs> อันนั้นต้องมีไว้ให้คนอื่นพูดนะมาเปิดมา
<laughs> เออ นี่นะครับปึ๊บโอ้โหไม่กิ๊กไม่กิ๊ก
อ่ามี เฮ้ยมีเสียง
เออเสียงด้วยไหมอันนี้เราต้องเปิดไหมหรือเราเป็นจอฟ้าๆอย่างนี้ดี
เฮ้ยโอ้โหอันนั้นก็เกินไป
แทนแทน โอเค ว้าวไม่เคยใช้ MacBook มาก่อนเลยนะครับนี่เป็นครั้งแรก
อาจจะหนักนิดนึง
นี่
อืม
เริ่มต้นกันเข้ามาสู่หน้าจอเริ่มต้น
เลือกภาษากัน
แน่นอนครับฉลาดฉลาดแบบเราภาษาไทยครับ
จะ
<laughs>
โธ
โอเค
ทุกคนอาจจะได้ดูอะไรที่ทุลักทุเลนิดหน่อยเพราะว่า MacBook ตอนมาตอนแรกเราไม่ได้แบบต่อให้มันแบบซิงค์จอกันได้หรืออะไรประมาณนี้เพราะงั้นก็ดูผ่านกล้องอันนี้ไปก็แล้วกันเนาะตัวช่วยการเข้าถึงยังไม่ใช่ตอนนี้ก็ได้เพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้แบบมีปัญหาหรือเป็นแบบพิการหรืออะไร
อ่า ยังไม่ใช่ตอนนี้ เอ่อโอเคเดี๋ยวเราต้องเชื่อม Wi-Fi เดี๋ยวให้คุณทันเชื่อม Wi-Fi ให้นะครับผมก็เดี๋ยวช่วงนี้โอเคมาเจอหน้าเท่ๆของเราก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตเชื่อม
โดดข้ามไปให้มัน อ่ะ
Wi-Fi นิดนึงเพราะว่า
อ่าของกูจะขยับเมาส์ทำไมเนี่ย
<laughs> ว่าเราก็เพิ่งหัดใช้กันนะครับผมอ่านี่
รู้สึกเหมือนว่าจะใช่เปล่าก็ไม่รู้นะ
คุณจับแป้นพิมพ์ก่อนผมเลยนะเนี่ย
นั่นน่ะสิผมก็ต้องพิมพ์รหัส Wi-Fi ไง
นี่เป็นชายคนแรกนะที่จับแป้นพิมพ์ MacBook ผมเป็นคนแรกนะ
เดี๋ยวถ้าถ้ามาต่อไม่ได้ตลกกว่าเดิมอีกตอนเนี้ย
เพราะว่าผมจัด touchpad ไปก่อน
เอ้ยใช่
โอเค
ใช่ป่าวะ
ใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตต่อ Wi-Fi แป๊บนึงนะครับ
น่าจะได้แหละ
โอเคเดี๋ยวกำลังเชื่อมต่ออยู่กำลังหมุนๆอยู่อ่า
นะ ก็โดยรวมนี่เนียบนะงานเนียบสวยอ้าว
หมุนอยู่กำลังหมุนอยู่ก็จริงๆอ่ะตอนที่เราซื้ออ่ะเขาก็ถามมาว่าเอาเป็นคีย์บอร์ดแบบอังกฤษล้วนไหมหรือว่าอังกฤษไทย
อย่าหาทำเชียว
แน่นอนว่า ฉลาดฉลาดแบบเรานี่ก็ต้องอังกฤษไทยแน่นอนครับผม
อย่าหาทำเชียวรายการซอฟต์แวร์อัปเดตอัปเดตภายหลังก็ได้มั้งเออ
ภายหลังแล้วกันเนาะเออไม่เป็นไร
จริงๆก็ต่อต่อ Wi-Fi แล้วแต่ก็ช่างมันเอาให้มันเวลามันมาแล้ววันนี้อ่ะที่เหลือแทนกดไปเลย
อืม เทิบโอ้โห
จะต้องการถ่ายโอนข้อมูลอะไรพวกนี้ไหมซึ่งไม่ใช่ตอนนี้
ไม่ใช่ตอนนี้แล้วกัน เรายังไม่ค่อยรู้อะไร
อืมต้องใช้ Apple ไอ ดี
เอ่อ
ก็
ภายหลังแล้วกัน
ก็ได้ก็ได้แหละ
เออข้ามไปก่อน
อือฮึ
เดี๋ยวไว้ภายหลังข้อตกลงฟึบอ่าเราเป็นคนดีต้องเปิดอ่านโอเคแทนโอเคอ่านเสร็จแล้ว
จริงเลย
อะไรครับเนี่ย
<laughs> มาคำว่า expansion
โอเคยอมรับโอเคอ่านแล้วฮะโอเคฉันได้อ่านและยอมรับข้อตกลงสิทธิ์การใช้งานซอฟต์แวร์ Mac โอ
อืม
เอส แล้ว
พูดพูดเหมือนไม่ยอมรับได้อะ
ยอมรับครับผมยอมรับว้าวช่างบัญชีคอมพิวเตอร์ด้วยบริการ
ก็ไม่รู้แล้วแต่
เปิดเปิดไว้ก็ดีนะกลัวหาย
อ๋อมันไม่ได้เกี่ยวกับกลัวหายหรอกมันเอาไว้ <laughs> มันเอาไว้แบบดูว่าไปไหนบ้างเราจะได้ยิงโฆษณาถูก
พาม
<laughs> โดยส่วนใหญ่อะนะเปิดใช้งาน
เลย
Siri ไหมคนใช้ Mac ต้องเปิด Siri อยู่แล้ว
เฮ้ย มีเสียงด้วยเสียงหนึ่งเป็นไง
ท้องฟ้าปิดพร้อมตะวันตก
ท้องฟ้าพร้อมตะวันตก ในขณะที่ดวงดาวเริ่มส่องสว่างเข้าสู่ค่ำคืนใส
นี่ ค่อยหน้าฟันหน่อยสาวๆหวัดดีสิริวันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้างหวัดดีสิริส่งข้อความหวัดดีสิริตั้งเวลานับถอยหลังสามนาที
อืม อ่ะจดจำเสียง
หวัดดีสิริขอเส้นทางกลับบ้านหวัดดีสิริขอเส้นทางกลับบ้านหวัดดีสิริเปิดเพลงหวัดดีสิริเปิดเพลงไอ้สิริพร้อมแล้วเก่งปรับปรุงสิริว่าช่วยปรับปรุง ไม่ได้พูดกับ Apple ใช้เสียงบันทึกเอาเสียงเท่ๆของนั้นไปเลยใช้นิ้วของคุณเพื่อปลดล็อก Mac ของคุณซื้อ
สแกนนิ้วมือ
อ๋อเริ่มวางนิ้วโป้งหรือนิ้วอื่นบนทัชเริ่มนิ้วโป้งแท้ๆก็คือสแกนนิ้วได้ครับ
เออดีเหมือนกันเลย
อืมเอาทำไมเราไม่ใช้นิ้วชี้วะ
แต่แต่มัน แต่มันก็มีมาตั้งแต่รุ่นฉันแล้วแหละ
auto ไป
เหรอแนะนำให้ใช้มืด
จริงเหรอได้ดิ
มันปวดตาเออ
โอเคเออแต่เวลาผมออกออกแสงข้างนอกอะไรเงี้ยเนาะ auto ไปก่อนลองดูไปก่อนเดี๋ยวไม่ชอบเดี๋ยวเปลี่ยน
อ๋อแต่ก็แล้วแต่ อืม auto มันน่าจะตามเวลานะ
อ๋อ โอเคแท
แบบหลังหกโมงก็เป็นมืดอะไรเงี้ย
น ว้าว
อ่าประมาณนี้
แล้วก็
ไปดู Launchpad ดิ Launchpad เอ
Launchpad อืม
อมันจะรวมแอปที่แบบมีไว้อยู่แล้วเนี่ยคนซื้อ Mac เนี่ยนะถ้าเป็นสายตัดวิดีโอมันก็จะมีดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลาทำเพลง GarageBand มันจบงานได้เลยเวลาเปิดอะไรนะตัดวิดีโอ iMovie มันก็มันก็จบงานได้เหมือนกัน
อื
อะไรอย่างนี้
ม
ถ้าแอปที่ฉันใช้ก็ก็สมประมาณนี้ ไป
ว้าว
อืมแล้วมันก็มีให้ดูแบบแบบพวกโปรเจกต์เล็กๆ
อ้าว
น้อยๆ มันมี
นี่เปล่าแม่แบบโปรเจกต์
แต่ iMovie ไม่น่าได้ไม่น่าได้ใช้หรอกมั้งหรือเปล่า เนี่ยแบบมันก็แบบกดให้ดูคร่าวๆแล้วกัน
โอ
มันทำเพ้ลงได้แบบเขาเรียกว่าจบจบ demo ได้ระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่เราว่าอันที่แทนใช้ถ้าให้มันแบบสอดคล้องกับที่ที่เป็นก็ใช้
อืม
iMovie เราว่า iMovie น่าจะได้ใช้ เพราะว่ามันตัดวิดีโอได้แบบจริงจัง
โอ้
ก็ลองไปเล่นเพิ่มเติมเนี่ย
เดี๋ยวลองดูภาพยนตร์ตัวอย่างไหมมันมีแม่แบบด้วย
ก็ได้แล้วแต่เลือกเลย
เอ้ยเราต้องผจญภัย
อือฮึอืมมีมีดับ้มีเขาบอกว่าอันนี้เวลาทำจริงจังนี่เขา
โอ
draft สคริปต์ก่อน คนไหนไว้ทำอะไร
อืม
storyboard เป็นยังไง มีฉากไหนกี่วิฉากไหนกี่วินี่เขาซีเรียสเรื่องนี้กัน แล้วเราต้องถ่ายช็อตอะไรบ้าง พวกนี้มีหรือยัง ถ้าหากเราถ่ายมาแล้วก็เอามา drag drop drag drop ลงมาตรงนี้ อืม แล้วก็เอามาตัดเป็นคลิปอะไรประมาณนี้
อืม
พูดจริงๆฉันใช้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันมันเป็นโปรแกรมที่มีเฉพาะใน Mac เลยแหละ
อืม นี่ไงก็ก็จะรันตามตัวนี้ไป
ประมาณนั้น รู้สึกถ้าจะกดลดเสียง เออ กดลดได้ แต่ถ้าจะกด F จะต้องกด สมมุติจะกด เอฟ หนึ่ง อะไรพวกนี้น่าจะต้องกดฟังก์ชัน แล้วก็กดปุ่ม เอฟหนึ่ง
คอม
มัน
ฟังก์ชันเนี่ยนะ
เออ เพราะไม่งั้นมันจะกลายเป็นลดแสงมั้ง
อ๋ออันนี้ไงเพิ่มแสงเพิ่มแสงอ่า
ลองไปศึกษาดูอีกที เออ
เอาเรื่องอยู่นะ
ใช้ได้อยู่
อืมเนี่ยคือเป็นผู้กินกลับได้เลย
เดี๋ยว <laughs> กำกับ
<laughs> นี่ไง
เพราะงั้นก็อาจจะต้องใช้ไปอีกสักพักแล้วเดี๋ยวว่ากันว่ามันเป็นยังไงแต่นั่นแหละในเมื่อซื้อมาแล้วเนี่ยหันหลังกลับก็ไม่ได้แล้วต้องไปต่อเท่านั้น
อืม ถูกต้อง
เพราะงั้นก็สู้ๆอ่ะนั่นก็เป็นการ unbox ไปจนเปิดเครื่องคร่าวๆ ก็โชคดีที่เราไม่ได้เจอเครื่องที่มันมีปัญหาอะไรสีก็สวยดีด้วย
อืม
เพราะงั้นเดี๋ยวเป็นยังไงก็เราอาจจะมี feedback เพิ่มเติมหลังจากนี้สุดท้ายได้ใช้อะไรจากใน
อืม
Mac ก็ก็ต้องไว้ว่ากันอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนก็แล้วกันเนาะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไว้รอบหน้าไว้รอบหน้าเนาะเผื่อเราเราเริ่มใช้ไปแล้วเราจะมาแชร์กันเนาะว่าเออหลังจากที่ใช้ไปจะเป็นยังไงบ้างแล้วแทนได้ใช้อะไรกับในตัวของช่องของแทนไปแล้วบ้างนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันอีกแน่นอน
อืม บายจ้ะ